Mami, dime vaquero.
Se la veía cat y yo me coloco en
คู่สร้างคู่คอนเทนต์สุดๆ นุ้ยสุจิรา และสามีปอชยพล ที่เสิร์ฟความฮาให้แฟนๆ ได้หัวเราะไม่เว้นแต่ละวัน เวลามีคอนเทนต์ออกมาเมื่อไหร่ ก็เรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้อย่างล้นหลาม
มองเห็นฉันบ้างไหมฉันกินไข่หน้าฉันใหญ่
เรียกได้ว่าเข้าขากันแบบสุดๆ เวลาภรรยาจะทำคอนเทนต์อะไร สามีที่แสนดีก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หวานๆ คอนเทนต์ช็อต feel มีมาให้เห็นอยู่ตลอด บางทีทำคอนเทนต์คนเดียวก็ต้องมีสามีมาร่วมเฟรมอยู่บ่อยครั้ง ที่สำคัญยังเป็นสาย support สาวนุ้ยอยากทำอะไร สามีทำให้ทุกอย่าง
Gave me a shoulder when I needed it.
นุ้ยสุจิราที่ไม่เคยต้องห่วงสวยต่อหน้าสามี แม้จะมีดีกรีเป็นถึงนางสาวไทยระดับประเทศ แต่การได้เป็นตัวของตัวเองนั้นคือที่สุด เล่นแบบไม่ต้องห่วงภาพลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นแบบสุดเหวี่ยง กินแบบคำโตๆสามีก็ไม่เคยว่าเป็นคู่ที่น่ารักน่าอิจฉาสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยสำหรับนุ้ยสุจิราและปอนด์ชยพล เริ่มต้นเส้นทางรักจากเพื่อนไปสู่แฟน โดยความที่ฝ่ายชายนั้นไปเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่ม.ปลาย จึงทำให้มีเพื่อนน้อย เพื่อนของทั้งคู่เลยแนะนำให้รู้จักกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะค่อยๆเปลี่ยนสถานะมาลองคบกันดูจนในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจจูงมือเข้าประตูวิวาห์และปีนี้ก็ครบรอบแต่งงานมาถึง 11 ปีแล้วด้วย สามีนั้นก็เลยขอโชว์หวานหอมภรรยาออกสื่อกันไปเลย
ตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึง
เป็นคู่ที่มีแต่รอยยิ้มจริงๆ แถมยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่น โดยมีลูกสาวและลูกชายอย่างน้องระดาและน้องระพีมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ปล่อยภาพครอบครัวออกมาทีไรก็มีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารัก เวลาใส่เสื้อทีมไปเที่ยวด้วยกันเป็นแก๊งก็น่าเอ็นดูสุดๆ ความฮาของคู่รักนุ้ยปอนไม่ได้หมดเพียงแค่เท่านี้ เพราะคู่นี้เขาก็แกล้งกันตลอดเวลา ไม่เว้นแม้กระทั่งตอนที่สาวนุ้ยกำลังจัดรายการ หนุ่มปอนก็มักจะไปเซอร์ไพรส์บ่อยๆ
ผัวป่ะ
แกล้งกันน่ารักสุดๆ แต่บอกเลยว่าคู่นี้เขาก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาบ่อยมากๆ ทั้งดูแลทั้งห่วงใยกันเสมอ อย่างสาวนุ้ยเองก็เคยออกปากว่าอยากให้ฝ่ายชายนั้นดูแลสุขภาพ เพราะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ส่วนหนุ่มปอนก็บอกว่าอยากให้นุ้ยนั้นมีความกดดันและความเครียดที่ลดน้อยลง และพักผ่อนให้มากขึ้น ทั้งยังยอมฝ่ายหญิงทุกอย่างให้เกียรติมากๆ คู่ชีวิตแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ ในขณะที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาถึง 11 ปีแล้ว แต่ความรักของทั้งสองคนก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นแบบอย่าง และเป็นขวัญใจของแฟนๆ อย่างล้นหลามเลยนั่นเอง